ชลบุรีรักนะ วันนี้จะพาไปชมเทศกาลแสดงแสงสีและดนตรี วิจิตร ห้า ภาคกันค่ะ ผ่านเทคนิค Multimedia Illumination และ Interactive Art สุดอลังการค่ะ ตื่นตาตื่นใจไปกับเกาะใต้น้ำมหัศจรรย์ เปิดโลกเหนือจินตนาการ ดำดิ่งเข้าสู่โลกใต้ท้องมหาสมุทร สัมผัสความมหัศจรรย์อันอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทย ในงานจะมีจุดแสดงทั้งหมด สิบห้า จุดนะคะ จะมี สาม จุดที่เป็นจุดไฮไลท์ จุดไฮไลท์แรกเลยนะคะ ม่านน้ำเนรมิต เมื่อเดินสุดปลายสะพานสีม่วง จะเหมือนเดินเข้าไปในโลกแห่งใต้ท้องทะเล ที่เนรมิตขึ้นมาผ่านม่านน้ำความยาวกว่า สามสิบ เมตร บอกเล่าเรื่องราวของมหาสมุทรยามค่ำคืน ใต้แสงจันทร์ที่ทอแสงประกาย กระทบกับผืนน้ำ เกิดเป็นภาพเหนือจินตนาการขึ้นมาค่ะ สวยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ดูสิคะ ทั้งไฟและแสงสี ไปต่อกันที่จุดไฮไลท์ที่สองนะคะ จุดที่สองคือมหัศจรรย์ภูผามหาสมุทร ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติแห่งภาคตะวันออก บอกเล่าเรื่องราวของความงดงามของภูเขาใหญ่ และความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทย ผ่านการแสดง Projection Mapping และสุดท้ายจุดไฮไลท์ที่สามนะคะ มหาสมุทรอควาเรียม เมื่อลงลึกเข้าสู่ใต้ท้องทะเลจะพบกับความมหัศจรรย์แห่งสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล มหาสมุทรอควาเรียมนี้จะเปรียบเสมือนการที่ให้ทุกท่านได้เข้าสู่อควาเรียมกลางทะเล ได้เรียนรู้และสัมผัสสัตว์ใต้ท้องทะเลอย่างใกล้ชิด อาทิวิถีแห่งเต่าทะเล ปลาสวยงามนานาชนิด รวมถึงสีสันความงดงามใต้ท้องทะเลไทย เล่นแสงสีเสียงงดงามตระการตามากค่ะ นอกเหนือจากจุดไฮไลท์ สาม จุดที่แอดได้พาไปชมแล้ว ยังมีอีก สิบสอง จุดให้คุณผู้ชมเข้าไปถ่ายรูปเช็คอินกันได้ สวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ นอกจากการแสดงแสงสีแล้วในงานยังมีการจำหน่ายอาหาร และมีการแสดงดนตรีจากศิลปินชั้นนำด้วยนะคะ งานจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ ที่เกาะลอย ศรีราชา จังหวัดชลบุรี ค่าเข้าฟรีด้วยนะคะ แวะมาเที่ยวมาถ่ายรูปกันนะคะ